ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่มาชวนทำไส้ทอดค่ะไส้อ่อนทอดกรอบๆอร่อยอร่อยหอมๆแบบนี้นะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่แม่มาชวนทำไส้ทอดค่ะไส้อ่อนเนี่ยล้างให้สะอาดต้มและหั่นชิ้นไว้นะคะ ต่อมาก็มาปรุงรสด้วยแป้งทอดกรอบ นี่ค่ะไม่ต้องเยอะมากประมาณนี้แค่เคลือบไส้พอ นี่ใส่เกลือนะคะหนึ่งหยิบมือน้อยๆพอแล้วค่ะเดี๋ยวเค็มเยอะ จากนั้นนะคะใส่ผงนัว คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมใช้มือคลุกนะให้เข้ากันแบบนี้เลย จากนั้นเราก็เปิดไฟตั้งกระทะไว้รอนะคะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรารอไฟร้อนสักครู่นะคะให้น้ำมันเราร้อนๆ จากนั้นก็ใส่ไส้ลงไปเลยค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำมันกระเด็นด้วยนะคุณผู้ชม ขยับกระทะให้เขาไม่ติดกระทะนะคะ เนี่ยแม่ใช้กระทะธรรมดาไม่ใช่เทฟลอนนะก็ไม่ติดเป็นกระทะเหล็ก ทอดจนเหลืองกรอบเลยนะคะ เมนูนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะเขาจะได้กรอบๆ ไส้เลือกไส้ดีๆนะคะคุณผู้ชมตอนล้างอ่ะดู ในไส้ให้มันไม่เป็นสีเหลืองๆนะถ้าเป็นสีเหลืองๆคือมันจะขมตัดทิ้งเลย ต้มให้นุ่มก่อนค่ะแล้วเพิ่งมาทอด เพราะฉะนั้นไส้เราก็จะสุกแล้วใช่ไหมเราก็จะเหลือให้เขากรอบ นี่ค่ะพลิกไปพลิกมา คนเขาให้โดนความร้อนให้ทั่วนะ เขาจะได้สุกเหลืองทั้งสองด้านสม่ำเสมอกัน ไส้ทอดเนี่ยเป็นเมนูกับแกล้มหรือเมนูกินเล่นที่เด็ดมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครๆก็จะติดใจ เราซื้อมาทำเองนี้ไม่แพงเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ใช้ใช้ไส้แค่ประมาณไม่เยอะนะ แค่ประมาณขีดสองขีด ถ้าประมาณนี้เราซื้อตามร้านอาหารก็อย่างต่ำก็หกสิบเจ็ดสิบใช่ไหมคะ อาจจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ยิ่งเป็นร้านที่เป็นกับแก้มร้านร้านเบียร์อะไรเงี้ยก็จะแพงเนาะ นี่เราทำกินเองเลยค่ะ ช่วงแรกแม่จะใช้ ไฟไม่แรงมากนะ พอเขาสุกดีแล้วเราก็จะเร่งไฟเป็นไฟแรงหน่อย อันนี้เราจะเอาสีแล้วนะคะ ความกรอบเริ่มได้ เนี่ยค่ะ ทอดไปต้องต้องยืนอยู่กับเขาตลอดนะคุณผู้ชม เห็นไหม เริ่มสวย สีในโทรศัพท์อาจจะยังไม่เหลืองนะ แต่อันนี้เหลืองแล้วค่ะ ออกเหลืองเล็กน้อยแล้ว แป้งที่เมย์ใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะ ยี่ห้อไหนแกคุณผู้ชมแล้วแต่เราอันนี้เมย์ใช้อันนี้ค่ะ ใครชอบยี่ห้อไหนก็ยี่ห้อนั้นเลยนะ สีเริ่มมาแล้วนะคะ ต้องระวังเรื่องเขาจะไหม้ด้วยนะคุณผู้ชม เพราะไฟแรงเกินน้ำมันเริ่มร้อนจัดเราก็เบาไฟสักหน่อยนะ แต่แม่เห็นสังเกตไหมว่าแม่คนไม่หยุดมือเลยนะ เพื่อให้เขากระจายความร้อนไปทั่วๆ สีจะได้สม่ำเสมอนะคะ โอเคใกล้ได้ที่แล้วเมย์ก็จะปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เหลืองอีกสักนิดนะคะ เราจะตักขึ้นแล้ว นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นใส่จานเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ ไส้ทอดเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้กินกับน้ำจิ้มไก่นะ มีใบผักชีมาแอมนิดหน่อยเนาะ นี่หน้าตาน่ากินไหมคุณผู้ชม วิธีทำวิธีทำซึ่งมันไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆ แต่จะได้เมนูไส้ที่อร่อยแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ